สวัสดีครับ ผมโตโร่โคมัสึกับโคมัสึกันดั้ม Channel วันนี้กันพลาบ้านๆจะพาท่านผู้ชมมาพบกับตัว hg หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวหนึ่งกันดั้มตัวนี้ผมจะบอกว่าเขาปรากฏตัวในภาคของ Hathaway's Flash ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมาเพียงแค่แวบๆในฉากแรกเท่านั้นเอง ก็คือฉากนี้ครับ
คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่นะ ว่าความจริงมันต่างไป
<laughs> พูดแทงใจดำเลยนะคะ
ใช่แล้วครับที่เห็นเขียวๆนั่นแหละก็คือ orx-005 gaplant Mobile Armor Mobile Armor นี่สามารถแปลงจากตัวของหุ่นเป็นยานสลับไปมายานกับเป็นหุ่นก็ได้นะครับ ตัวกันดั้มลักษณะนี้เนี่ยเราจะพบกันในภาคของ Mobile Suit Zeta Gundam เออมันเป็นยังไงมันก็น่าลองติดตามดูนะ สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของแผงตัวสี แล้วก็จุดขยับก่อนนะครับ เรามาดูเลยครับ อ่ะเรามาดูนี่ orx-005 gaplant อี เอฟ เอส เอฟ Prototype แล้วก็เป็น Transform อ่ะอะไรไม่รู้เดี๋ยวดูข้างในแล้วกัน <laughs> มันเป็น hg Universal Century เนาะมาดูกันข้างในครับ นี่อ่ะชัดหน่อย orx-005 gaplant อี เอฟ เอส เอฟ Prototype Transformable
Yeah!
Mobile Armor เออว่าแต่ Mobile Armor กับ Mobile Suit นี่มันต่างยังไงเนาะเราก็จะเห็นบ่อยมากเลยในเรื่องของกันดั้มก็จะมี model number ของคู่มือเนาะเป็น full length ก็คือ ยี่สิบจุดสาม เมตร นี่กรณีที่เป็น เอ็ม เอ mode เอ็ม เอ ก็คือ Mobile Armor แต่ว่าพอมาดูเวลาเรามี booster ใส่ booster เพิ่มเนี่ยก็จะเป็น สามสิบเอ็ดจุดหก เมตร นี่มันยาวขึ้นเยอะเนาะ แสดงว่าตัวของ booster นี่ก็น่าจะ ยาวแล้วก็ใหญ่พอสมควร Mobile Armor เนี่ยสั้นๆก็คือลักษณะเหมือนกับ Mobile Suit นั่นแหละครับ การ ทำงานหรือเทคโนโลยีก็จะคล้ายๆกัน ต่างกันที่ขนาดแล้วก็รูปร่าง การดีไซน์ของ Mobile Suit ก็จะเป็นเหมือนกับคนนะครับ Humanoid แต่ Mobile Armor ไม่เน้น จะเน้นในเรื่องของขนาดที่ใหญ่กว่า เพราะว่าจำเป็นจะต้องแบก load แบกของ หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ ที่มีน้ำหนักเยอะขึ้นไปด้วย นะเรามาดู ตัวคู่มือกันดีกว่า คู่มือนี่ คู่ปกหน้าหลัง ตัวฝั่งนี้ก็จะมีบอกเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวยานที่เราแปลงนะ Mobile Armor แปลงมาก็จะใส่ตัว booster ไว้ข้างหลังด้วย นี่สวยงาม หน้าสีอีกคู่หนึ่ง ก็จะเป็น บอกว่าเราสามารถ เปลี่ยนร่าง จากหุ่นยนต์กลายเป็นยานได้ยังไงบ้าง ก็จะมีขั้นตอนอยู่ พร้อมกับ มี ตัว Action Base มาให้ด้วย นี่ ค่อนข้างจะสีออกเขียวๆเนาะสวยดี มันก็ สำหรับผมนะมันก็น่าตื่นเต้นพอสมควร เพราะว่าผม ไม่เคยประกอบตัวของ กันพลาที่สามารถแปลงร่างเป็นยานได้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกของผมเลย แต่สำหรับคนที่ประกอบมาแล้วอย่างพวกเซต้าอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะเฉยๆเนาะ เออเรามาดู ตัวของ แผ่นพับคู่มือกันเลย ก็จะมีอยู่ประมาณสามแผ่นครับ นี่ แต่ว่าถึงจะเป็นสามแผ่นแต่ดูแล้ว ถ้าดูเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันยิบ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 เลยนะ ตัวของข้อต่อหรือ พี ซี ต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นปกติมั้งสำหรับ ตัวกันพลาที่สามารถแปลงร่าง เปลี่ยนร่างไปมาระหว่าง mobile suit กับตัว ตัวยานได้ เดี๋ยวเรามาดู ชิ้นส่วนกันดีกว่า ว่ามันลักษณะสีสันหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนาะ แค่นี้เองไม่กี่ชิ้นหรอก เออน้อยมากเลยเนาะ แผงแรก ก็จะเป็นนี่มีสามสี นะ multicolor จะมีสีแดงสี ออกเป็นน้ำเงินเข้มแล้วก็สีเขียว นี่ก็จะเป็นส่วนน้ำเงินเข้มที่ว่านี่แหละครับ แต่ส่วนนี้เป็นชิ้น ใหญ่ๆกันเลยเนาะนี่นี่มาดูอันนี้โอ้โห นี่ นี่ผมว่าน่าจะเป็นส่วนของ booster ที่ว่าแหละครับที่บอกว่าที่มันบอกว่าพอใส่แล้วก็มันก็จะยาวขึ้นอีกเนาะ เนี่ย เออ มันก็ดูอลังการดีเนาะแต่ว่าสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีเขียวแบบ สีเขียวมรกตเลยล่ะเนี่ย มันไม่ได้เขียวอ่อนหรือว่าเขียวเข้มเนาะเป็นออกเป็นมรกตหน่อย สวยดีครับ ตัว base ที่ให้มา ก็ก็โอเคนะ มันไม่ได้เป็น base ตรงๆทื่อๆมันก็จะมี ลายหน่อยเนาะมีงุ้มมีนูนหน่อย อันนี้ นี่เป็น ชุบ เอ บี เอส นี่ เป็นสองแผงที่เหลือ เขียวเลย ฟึบ ตึ๊บตึ๊บนี่ สวยเนาะ นี่ครับ ก็เห็นว่า part ตัวแผง runner เนี่ยเป็น bandai สองพันสามเอ้ย ไม่ทันดูปีไหนโยนซะโครมโครมโครม เค สองพันสามนี่ก็ เกือบยี่สิบปีเนาะปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดก็สิบแปด สิบแปดปี เออ เดี๋ยวมาดูกันว่า แผง runner ของ กันพลาอายุยี่อ่าสิบแปดปีเนี่ย จะตัดแล้วมันจะ มีผลไหมหักง่ายไหมหรือ นิ่มไหมหรืออะไรไหมมีเสียงเป็นยังไงไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับแล้วก็มาหยิบจับขยับกันพลาตัวนี้กันดีกว่าครับ ก็หลังจากที่ เราดูเรื่องของแผงมาแล้วเนี่ยจะมาดูตัวของกันพลาตัวนี้บ้าง นอกจากที่จะทำเป็นยานแล้วก็ booster ต่อกับยานแล้วเนี่ยก็ยังสามารถ มาประกอบ ข้างท้ายของตัวหุ่น อย่างนี้ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่สามารถวางโชว์ได้เนาะ ตัว booster นี่ก็จะมาคู่กับฐาน แบบหนึ่ง ใหญ่มาก มันก็จะดูแบบ หนักๆหน่อยเนาะ เวลาเรา เอามาตั้งโดยที่ไม่มีฐานรองตัวหลังนะครับ นี่ครับ ก็คือฐานเราก็จะมีสองที่นี่ มีตัวเล็กอีกอันหนึ่งเนาะไว้รองตรงปลายเวลามันเทน้ำหนักมาข้างหลังตัวกันพลาจะได้แบบไม่ห้อยมากนัก ไม่งั้นเดี๋ยวตัวของ พลาสติกจะเสียรูปเอาเนาะ นี่ครับตัว booster ที่ว่าเนี่ยครับ เป็นชิ้นเดียวแหละมันไม่มีจุดขยับหรอกครับ แต่ว่ามันจะมีตัวล็อกตัวนี้ สำหรับ นี่ ถ้ากรณีนี้ก็คือไว้สำหรับ ต่อข้างท้ายตัวยานเนาะ booster สำหรับยานพอเป็นสำหรับตัวของหุ่นก็ขยับมาข้างหน้า นี่ครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้คือตัวล็อก ใช้วิธีขยับเนาะ เวลาต่อก็กดไปก่อนแล้วก็เอาตัว ฝั่งที่เป็นขอเกี่ยวของยานล็อก ขึ้นถ้าเป็นหุ่นก็เลื่อนเข้าไปข้างในนิดนึง แล้ววาง ล็อกนี่ก็จะล็อกได้เลยตัวนี้นะครับสำหรับตัวกันพลาก็จะมีอาวุธอ่าไงมาถืออาวุธอยู่แล้วก็จะพูดถึงเรื่องอาวุธแล้วกันเนาะ อาวุธจะเห็นว่าที่แถมมาเป็นอาวุธที่แยกมาเลยจริงๆนะ ก็คือมีตัว beam saber แค่สองชิ้นเองก็คือตัวนี้นะครับ มันเป็นพลาสติก สีเดียวกันเลยสีน้ำเงิน เนาะถ้าไม่ทำสีเนี่ยมันก็จะดูแบบ แปลกๆเนาะแล้วอีกอย่างความยาวเนี่ย มันไม่ได้ยาวมากมันสั้นนะครับพอเทียบตัวกันพลาเนี่ย มันแทบจะคล้ายๆกับถือกระบองอะ <laughs> เออเนาะ ใช้วิธีเสียบ เสียบเข้าไป มีตัวล็อกนิดเดียว นะครับนี่คือตัวของดาบเนาะอ่ะ ที่ปลายกระบอกก็จะเป็นปืน โดยการจับก็ใช้หลักการ เสียบเหมือนกับดาบนั่นแหละครับ นี่ เนาะเดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้ก่อนละกัน เนี่ยครับเอามาเฉยๆเลย แล้วเก็บเข้าไป เนาะ ตอนแรกเนี่ยผมใส่ ตัวของปืน ไปที่ช่องของมือตัวนี้ครับ ปรากฏว่ามัน ใส่ไม่สนิท ตัวข้อแขนเนี่ยมันยืดออกมาเหมือนจะหลุดหลุดอยู่ครับ ก็วิธีการแก้ไขก็คือ ส่วนตรงเนี้ย เราไม่ต้องใส่ให้สุดซะ เราถอยหลังไปสักหน่อยให้มันยืดพออยู่ครับ เพราะว่าพอมันยืดไปข้างหลังเนี่ยตัวปืนเนี่ยก็จะกดตัวข้อมือเข้ามาเองแต่ถ้าเราใส่สุดเนี่ย ตัวข้อมือเนี่ย มันก็จะ เลยยาวมานิดหนึ่งบางทีดูแล้วมันก็จะไม่สวยเนาะ อ่ะ พูดถึง จุดอื่นไปซะเยอะละเดี๋ยวเรามาเริ่ม ตัวของจุดขยับเลยดีกว่าเนาะ ตัวนี้มีอะไรบ้างอ่ะขยายกว้างๆกันแล้วกัน จุดแรกเลยครับ ตัวของหัวเนาะ นี่ อาจจะเป็นเพราะว่าตัว Mobile Armor ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ มาสำหรับการแปลงร่างได้ดังนั้นเนี่ยมันจะมีจุดขยับหลายๆจุดแหละที่มันค่อนข้างจะ fix อยู่แต่ข้อดีของการ fix ก็คือเวลามันแปลงกลับกลายเป็นยานเนี่ย ตัวของข้อต่อต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยง่อยเท่าไหร่ ก็คือมันจะติดแล้วแปะเกาะเป็นรูปยานเลยเนาะ หรือว่าเวลาแปลงกลับมาเป็นตัวของหุ่นยนต์เนี่ยมันก็ดูคงทนแข็งแรงดี แต่ก็ต้องแลกกับการจุดขยับที่น้อยลงอย่างเช่นตัวหัวเนี่ยครับ ตัวหัวนี่ ตัวฝาปิด cockpit นี่เปิดได้นี่นี่คือเปิดแต่เปิดได้ไม่มากแค่นี้ครับพอเห็นตาพอเราเป็นตัวของยานก็กดลงมานิดนึง ประมาณนี้ เนาะ cockpit ตัวของหัวมันจะดูเรียวๆดังนั้นเนี่ยเวลาขยับเนี่ย มันติดแน่นอนนะครับ ติดนี่เลย ซ้ายขวาขยับได้น้อยมากไม่ถึงไหล่เลยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนชอบ pose แบบสไตล์ ขยับ หน้า เลื่อนหมุนเยอะๆเนี่ยมันก็จะ ดูแลขัดใจหน่อยเนาะ มันไม่สามารถทำแบบโคมัสึสไตล์ได้ <laughs> เพราะว่าผมชอบเอาคางเนี่ย ติดกับหัวไหล่เลยหรือไม่ก็เกยไปข้างหลังเลย เนี่ยครับ จุดที่หนึ่ง ก้ม อ่าได้เท่านี้เพราะเวลาเป็นยานเนี่ยยังไงตัวของปลาย cockpit เนี่ยมันมาแนบกับตัวอกอยู่ละ เวลาเงย ก็ได้แค่นี้ครับ มันถือว่าน้อยมากเนาะบางทีเวลาเราจัดท่าเนี่ยก้มกับเงยเนี่ย มันแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ <laughs> ว่าเฮ้ยความแตกต่างมันคืออะไรเนาะ มาจุดต่อไปก็คือแขน นี่ ตรงหัวไหล่ก่อนละกัน ตรงหัวไหล่นี่ขยับได้ มันเป็นเกราะที่ขยับได้เพราะว่าเวลามันปิด ตอนที่เป็นยานนะครับมันจะต้องปิดแนบให้มันสนิทตรงนี้เลยไม่งั้นมันจะไม่สวยเนาะ แต่พอเราเป็นหุ่นเนี่ยมันก็สามารถดึงออกมาได้เนี่ยครับ ลงมาได้เยอะเลย ทำให้การขยับมันอิสระเลยไม่ติดเนาะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาเราจัดให้ดีๆเนี่ยก็อาจจะทำเป็นมุมอย่างนี้ก็ได้ มันก็สวยดีครับ แล้วก็ตัวแขน ถัดจากหัวไหล่มาตัวแขนเนาะสีเขียว ก็หมุนได้เนาะหมุนได้ มีนี้ด้วยมีท่อ สองข้าง นี่สวยดีผมว่าเนาะถ้าทำสีแบบแววแววเป็นเมทัลลิกก็น่าจะสวยครับ แล้วจุดต่อไปก็คือตัวของข้อมือ ไม่ใช่สีข้อศอกเนี่ยครับ ฟับ ข้อศอกจะได้แค่นี้ ไม่มีไม่มีก๊อกสองละแค่นี้ที่เหลือก็คืออาศัยหัวหัวไหล่เอานี่ เพราะหัวไหล่มันขยับได้เยอะมากตรงนี้เปิดได้เยอะมากตรงนั้นเนี่ย การพับของแขนเนี่ยก็เยอะพอสมควรเนาะอาศัยหัวไหล่เอาตรงนี้ เปิดได้ นี่ปิดได้ ก็สวยดีเนาะจุดขยับมันเยอะเหมือนกัน ข้อมือ หมุน ไม่ไม่หลวมเลยครับ มันฝืดกำลังดีเลย ขนาดผมถอดเข้าถอดออกเล่นหลายครั้งแล้วเนาะ มันทำ stop motion นี่มัน พลีชีพกันพาเหมือนกันเนาะดึงเข้าดึงออก จุดที่เป็นตัวของอาวุธที่เพิ่มเติมตรงนี้ครับ ขยับ อันนี้อันนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆหน่อย นี่ครับขยับ นี่ ตัวนี้ นี่หมุนได้ไม่ใช่สิขยับเข้าออกได้ให้แนบแขนก็ได้ให้อ้าก็ได้เนาะ เวลาอ้าแล้วมันก็ดูทางๆมันก็สวยดีเนาะ ดูกว้างๆดีเนี่ยครับ นี่ เวลาเราปุ๊บ นี่ก็เป็นลักษณะนี้ นี่หมุนได้เพราะว่าเวลาเราแปลงเนี่ยมันต้องหมุนกลับ ด้านของแขน เนาะ กับฝั่งของตัวข้างแขนแล้วก็โล่ เนาะอันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าโล่หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นโล่เป็นปืนแนวเดียวกันก็หมุนได้ เนี่ยครับ ก็สวยเลยเนาะมุมองศานี่ ขยับได้เลยแล้วแต่จะปรับจะชอบ สองข้างเหมือนกันอีกข้างเหมือนกันนี่ เนาะมันก็สวยดีเนาะ แล้วก็ตัวของปืนเวลาเราแปลงเป็นยานใช่ไหม ตัวโล่ตัวเนี้ยมันสามารถขยับเพิ่มขึ้นได้อีก แต่มันแข็งมากแป๊บนึงนะดูก่อนนะหนึ่งสองสามฮึบนี่ <laughs> ก็ยาวพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกันสองข้างเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับยื่นมา พอสมควร มัน เป็นส่วนที่ช่วยเหมือนกับว่าชิ้นส่วนของการป้องกันลำตัวของยานด้านข้าง จากการโจมตี มันก็เลยปิดยานทั้งมิดไม่ใช่สิปิดมิดทั้งลำเลยเนาะ ตัว นี่ส่วนตัว ก็จะมีตัวของหน้าอกตัวนี้ ไว้สำหรับการขยับ ในกรณีของการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นตัวยาน นี่ มันก็จะล็อกแบบแน่นเลยแหละ ไม่ได้หลวมก๊อกแก๊กเนาะ ดังนั้นน่ะเวลาเราเป็นตัวหุ่นยนต์เนี่ย ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าไม่หลุดหรอก นะตัวของหน้าอก ส่วนลำตัวเนี่ยมันขยับไม่ได้เลยครับ อ่ะอาแขนหน่อย เพราะว่ามันจะมีจุดล็อกตัวด้านข้างหนึ่งจุด สองจุดแล้วก็เป็น ตัวจอยของข้างหน้า ตรงนี้หนึ่งจุดสามจุดดังนั้นอ่ะพอล็อกสามจุดเนี่ย การขยับหมุนซ้ายขวา เป็นไปไม่ได้เลยเนาะ คือเข้าใจว่ามันทำให้ยานมันมั่นคงแหละตอนเป็นยานแต่ตอนเป็นหุ่นเนี่ยขยับไม่ได้ ดังนั้นเวลาโพสท่าเนี่ยการบิดเอวเนี่ยมันจะยากหน่อย ถ้าใครชอบแบบบิดเอวเยอะก็อาจจะต้อง ปลดล็อกสองข้างครับตัวขนาบตัวออกมาก่อน นี่สักประมาณหนึ่ง แล้วมันถึงจะสามารถที่จะก้มได้ นะครับก้มได้นิดหน่อย เนาะเพราะ <laughs> คือที่พูดว่านิดหน่อยเพราะว่าจริงๆถ้าก้มมากเนี่ยมันก็เห็นตัวเอวท่อนเอวกับท่อนบนเนี่ยหลุดออกจากกันเนาะแบบนี้ครับมันก็ไม่สวยอีกเนาะเออ ก็ถ้าเราดึงออกมาใช่ไหมก็หมุนได้ ด้วยนี่ ก็จะหมุนได้หันข้างได้ แต่หันมากมันก็จะไม่สวยอีกเพราะมันจะเห็น ตัวรอยที่แยกออกจากกันเนาะ ดังนั้นการโพสที่ประกบ ท่อนบนล่างนี่มันก็ หาท่าโพส ที่มันอืมเขาเรียกว่าอะไรท่าโพสแปลกๆมันยากหน่อยเนาะส่วนใหญ่เป็นท่าโพสมาตรฐานยืนเท่ๆเนาะ แต่จริงๆผมว่าโพสธรรมดายืนเท่ๆถือปืนยิงมันก็สวยแล้วเนาะสำหรับ mobile armor ตัวนี้ กระโปรง ปั๊บ อันนี้น้อยมากเลย มันแทบจะขยับเนี่ยครับนี่คือสุดแล้วของผมคืองอขาเนี่ยสุดละ ปึ๊บ อ่า ได้แค่นี้ เหตุที่ว่ามันได้แค่นี้เพราะว่าส่วนของตัวกระโปรงหน้าเนี่ยเวลาก้มเป็นยานเนี่ย มันจะได้ไม่ร่วงลงมาชัดเกินไปเนาะมันติดแค่นี้ติดเลยเพราะถ้าเกิดมันอิสระหรือว่ามันสุดลงมาได้อีกเยอะเนี่ย เวลาลงมามันจะไม่สวยเนาะ กระโปรงข้างๆข้างปึ๊บเปิดได้ฟับอันนี้มีปัญหา นี่ตัวนี้ด้านหลังก็เปิดได้ เพราะว่าเราจะไม่ต้องเอาตัว booster เสียบนะมันเลยเปิดได้หลายตัวแหละของ hg มันเปิดไม่ได้ ตัวขา นี่ ขา เริ่มหนึ่ง เนื่องจากกระโปรงมันบังคับเนาะดังนั้นการไปข้างหน้าเนี่ยมันจะยากหน่อยเตะไปข้างหน้าจะยากหน่อยนะครับ ก็อาจจะหมุนได้ฟึบบิดหนีหน่อยฟับ นี่ขึ้นมาทางนี้ ได้ นี่ high kick <laughs> แล้วก็งอปุ๊บมาอีก ส่วน step ของขาท่อนล่างมันแค่ได้แค่นี้ครับนี่แค่นี้เองเนาะ ส่วนขาท่อนบนก็จะต่อลงมาอีก ได้มานี่นี่ครับ นี่ เวลา pose ก็อาจจะบิดๆหน่อย นี่ปลายเท้า ก็จะมีจุดขยับก็เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวที่ปิดเนาะตัวที่ปิด ได้ ขาไม่ใช่สี่เท้า นี่ได้เนาะ แล้วตัวที่ปลายเท้า ตัวปลายเท้านี่ได้เยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเราเป็นยานมันต้องอาศัยการงุ้มปลายเท้า มันจะได้ดูเหมือนกับบินบินสวยๆเนาะ นี่สองข้างนี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ นี่ การโพสท่ายืนผมว่ามันก็สวยนะเพราะ มันดูใหญ่ๆอลังการแล้วเดี๋ยวเวลาเราเอาตัวเบสมาเสียบเข้าเนี่ย มันก็จะได้อารมณ์แบบ ประมาณนี้ครับ ก็สวยดีเนาะ สำหรับจุดอื่นก็มีแค่จุดข้างหลังตัวเดียวตัวของ นี่ เป็นเหมือนกับแพ็คข้างหลังเนาะ backpack ขึ้นลงได้ ปรับองศาเพราะว่าเวลาเราแบบ ปรับเปลี่ยนเป็นยานเนี่ย มันก็ต้องใช้องศาที่แตกต่างจากการเป็นหุ่น นี่ สำหรับตัวของ hg gaplant Mobile Armor ตัวนี้เนี่ยก็จุดขยับก็มีประมาณนี้ครับ ครับนั่นก็คือจุดขยับของตัว orx-005 gaplant นะครับ ถึงแม้ว่าจะดูแล้วมันไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าอาจจะไม่เป็นที่นิยมก็ตาม แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยกันพลาตัวนี้ก็คือ น่าจะเป็นตัวแรกและยังเป็นตัวเดียวอยู่ที่มันสามารถแปลงเป็นยานได้เออ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมเองยังไม่ได้พ่นเคลียร์เลยเพราะว่ายังตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเป็นเคลียร์ด้านหรือเคลียร์มันดี สำหรับตัวของคลิปการพ่นเคลียร์เนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ นำเสนอในช่วงท้าย ในส่วนของ end screen หลังจบคลิปนะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกดูกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็จะขอทิ้งท้ายไว้เช่นเดิมครับ ก็คือการโพสท่า สามร้อยหกสิบองศาของตัว gaplant ตัวนี้ ไว้คลิปหน้ามีอะไรมาให้ดูกันอย่าลืมติดตามชมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe สั่นกระดิ่ง Ring Bell All ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมโตโร่โกมาสึสวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby.